MTW ครับ แนวโน้มผลประกอบการน่าจะทำระดับสูงสุดใหม่ได้ต่อใน คิว หนึ่ง เพราะว่ายอดส่งมอบรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า น่าจะเร่งตัวขึ้นจากไตรมาสที่แล้วประมาณสัก สองพัน คัน ไตรมาสนี้ น่าจะอยู่สัก สองพันห้าร้อย บวกลบ รายได้ก็เพิ่มขึ้น แล้วก็กำไรก็น่าจะคาดเบื้องต้นน่าจะอยู่ประมาณสัก สิบสองถึงสิบสี่ ล้านใน quarter ที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ทำระดับสูงสุดใหม่ต่อเนื่อง คิว สอง ก็น่าจะทรงๆจาก คิว หนึ่ง เพราะว่ากำลังการผลิตยังไม่เพิ่มขึ้น แต่ว่า โรงงานจะเสร็จกลางปี กำลังการผลิตเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คัน เป็น สามหมื่นห้าพัน คัน ก็จะ ทำให้ส่งมอบ มอเตอร์ไซค์ได้เร่งตัวขึ้นใน คิว สาม เป็นต้นไป เพราะกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นมาอีก สาม เท่า มีโอกาสเห็นกำไรทำนิวไฮได้ต่อในไตรมาสสามต่อเนื่องถึงไตรมาสที่สี่ ขณะที่ปีหน้าก็จะมีการเพิ่มกำลังการผลิตอีก ห้าหมื่น คัน ก็ทำให้กำไรน่าจะเห็นการ ทำระดับสูงสุดใหม่ไปได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า สามหมื่นถึงห้าหมื่นคันนี้ก็ถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับดีมานด์ต่อปีที่มีอยู่ประมาณสักสองล้านคันสำหรับตลาดมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดในประเทศไทย
แล้วกลยุทธ์เล่นยังไงสำหรับตัวนี้
ครับ ผมว่าราคาราคาก็ค่อนข้างยืนได้แข็งกว่า หุ้นขนาดเล็กขนาดกลางตัวอื่นๆในตลาดนะครับ เพราะว่าเวลาลงมามันก็จะมีคน ทยอยสะสมอยู่ตลอด เพราะว่าก็ทุกคนก็จะเห็นภาพเหมือนกันว่าตัวนี้มันกำลังการผลิตมันยังขยายไปได้อีกเยอะ แล้วก็เป็นตลาดที่มีความต้องการสูง เพราะฉะนั้น กลยุทธ์ในช่วงนี้ตลาดมันอาจจะซึมๆอยู่ก็เป็นลักษณะการทยอยสะสมแถวสักหกบาทถึงหกบาทสิบแถวนี้ก็เป็นจังหวะซื้อครับ อีกตัวหนึ่ง SJWD ก็จะเป็นไตรมาสแรกที่เขาเริ่มรวมงบการเงินระหว่าง JWD เดิมกับ เอ่อ เอส ซี จี Logistics SCGL ประมาณสองเดือน
เอส ค่ะ
เพราะฉะนั้น ก็กำไรน่าจะ new high เหมือนกัน นะครับ ในขณะที่ quarter ที่สองน่าจะเริ่มเห็นความชัดเจนเรื่องของการ เอ็ม แอนด์ เอ เพราะว่าที่ผ่านมา เอ็ม แอนด์ เอ อื่นๆโดน เอ่อเขาเรียกว่าอะไร pending ไป เพราะว่า อยู่ระหว่างการรวมกัน พอรวมกันเสร็จแล้วเนี่ย โปรเจกต์ที่จะต้อง เอ็ม แอนด์ เอ กันมันก็จะมีความชัดเจนขึ้น แล้วก็มีไซส์ค่อนข้างใหญ่คาดว่าประมาณสักช่วงกลางปีน่าจะมีการประกาศได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ครึ่งปีอ่า quarter หนึ่ง new high quarter ที่สองก็คาดว่าน่าจะ new high อีก เพราะว่า quarter สองจะเป็นไตรมาสแรกที่รวมเต็มไตรมาส ส่วนไตรมาสสามก็น่าจะได้ ผลของการ เอ็ม แอนด์ เอ ในช่วงกลางปีน่าจะส่งผลใน คิว สาม อีกทั้งเริ่มน่าคาดว่าน่าจะเริ่มเห็นผลของการทำ
อืม
Synergy ระหว่าง SCGL กับ JWD ใน คิว สาม เป็นต้นไป อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลที่ทำให้น่าจะเห็นกำไรของ SJWD New High ได้ตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งถึงไตรมาสสี่ในปีนี้
มันดีดีนะ แต่ว่าราคามันไปชน
อือฮึ
ยี่สิบ แล้วมันก็ลงลงลงมาพี่เอ็ม อย่างนี้ยังไงดีอะคะ
ใช่ ผมว่าก็ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบ ก็ถือเป็นจังหวะในการทยอยสะสม เพราะว่าพอใกล้งบออกเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะมีการเก็งกำไรกันคือคือตอนนี้มันต้องยอมรับว่า สภาวะตลาดมันไม่ได้เอื้อต่อการลงทุนมากนัก มันก็เลยทำให้ หุ้นเล็กหุ้นกลางอาจจะดูแบบจืดๆไปนิดนึงแล้วก็ติดวันหยุดยาวด้วยแต่ว่าเดี๋ยวพอใกล้ประกาศงบการเงินเนี่ยมันก็น่าจะทำให้ตลาดกลับมาเล่นกันเป็นตัวตัวกับหุ้นที่ปรับกำไรดีแต่ราคาหุ้นยังไม่ได้ตอบสนองผมว่าก็สะสมได้แต่ว่าการเล่นช่วงนี้คงเป็นเล่นปุ๊บแล้วจะให้ขึ้นปั๊บเลยอาจจะยากนิดนึงแล้วก็เป็นการสะสมอ่ะ
ค่ะ ให้ราคาเป้าหมายเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบสี่บาทยี่สิบครับ